อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนแรกอ่ะเราจะไป กินตอนแรกเราจะไปไหว้พระก่อนนะคะ วัดแรกที่ตั้งใจจะไปตั้งแต่แรกตั้งแต่เมื่อวานเลยนะ ก็คือวัดจุฬามณีนะคะ จะไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แต่ว่า <laughs> เมื่อคืนดูแล้วคือวัดปิดนะคะ ปิดเพราะว่าเขาจะสร้างที่จอดรถนะ ก็เลยแบบ ไปวัดไหนดีล่ะพรุ่งนี้ เพราะว่าตั้งใจจะไปไหว้พระนะคะ ก็เลย ไปวัดไร่ขิง เพราะว่าวัดไร่ขิงอ่ะก็มีท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะคะ เพิ่งสร้างเลยแล้วองค์สวยมาก เพราะเป็นสีทองทั้งองค์ องค์ใหญ่นะคะ ก็เลยแบบว่างั้นไปไหว้ วัดไร่ขิงก็ได้นะคะ แต่ว่าคือเราอ่ะตั้งใจจะไปวัดไร่ขิง แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ แต่ว่าเหมือนแบบ <laughs> search ผิด คิดว่าเนี่ยกำลังเดินทางไปวัด แต่จริงๆแล้วคือ กดไป ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ ก็เลยมากินข้าวก่อน มากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก่อน เพราะว่าถ้าเกิด ย้อนไปเนี่ยมันอีกครึ่งชั่วโมง ก็เลยโอเคงั้นกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปไหว้พระกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้คือมาตามรอย โบกัญญารัตน์เลยนะ <laughs> แฟนคลับปะ ก็เดี๋ยวไปลองดูนะคะ ว่าจะอร่อยเหมือนที่แบบโบเขารีวิวหรือเปล่า อ๋อ เปรี้ยว อ๋อ
รองเท้าตกไปก็เป็นอะไร
เมื่อกี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยแบบอร่อยมาก คือตอนแรกแบบก็ดูโบมาก็ตามโบมาเนอะว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบ มันอร่อยจริงไหมหรือแบบเอ๊ะเขาจ้างหรือเปล่าก็เลยแบบพูดว่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงอะก็รู้ว่า น่าจะอร่อยจริงเพราะว่าคนอะมาเยอะเป็นวันธรรมดาแต่ก็มาเยอะคือไม่แน่ใจว่าคนมาเยอะหรือที่จอดเขาน้อยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าที่จอดรถอะมันไม่พอแต่เข้าไปอะคือที่นั่งเยอะแบบเยอะมากเหลือเยอะมากที่หลังๆอะ เดินเข้าไปลึกๆก็คือจะมีแบบเป็นที่นั่งริมน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากคือว่างเลยอะก็เลยแบบอาจจะเป็นเพราะว่าที่จอดรถเขาทำน้อยมันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบคนเยอะแต่ร้านเขาใหญ่มาก แล้วก๋วยเตี๋ยวคืออร่อยแบบอร่อยมากไม่ต้องปรุงเลยคือแบบเปรี้ยวแบบจี๊ดแล้วก็แบบเข้มข้นไม่เผ็ด ไม่เผ็ดมากกินได้แบบน้ำซดหมดจานเลยหมดชามเลยนะทุกคน
200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3094
อร่อยจริงต้องมาลองนะคะ เดี๋ยวจะไปไหว้พระแล้วนะคะ เจอกันวัดไร่ขิงครับ
สะปะริวารานิ ปะฏิ
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะป้อนนมปลาคาร์ฟกันนะคะ นมปลาคาร์ฟก็คือแบบนี้นะ คือไม่ใช่นมแต่เป็นอาหารปลาผสมน้ำเป็นการไม่ได้หลอกปลาคาร์ฟแต่เป็นหลอกคนแทน
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
อาจจะแบบน้องอาจจะอิ่มแล้วหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะ เขาไปตรงนู้นหมดแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ในที่สุดก็ทำได้
เย้ มาแล้วอ๋อต้องทำแบบนี้เขย่าแบบนี้แล้วน้องจะมา
อาหารใส่ในขวดนมไง
ต้องเขย่าแบบนี้นะแล้วแบบปลาคาร์ฟจะมา ปลาที่นี่ใหญ่มาก
อยู่ไกลๆนะ
อุ้ยปลาสีขาว เอ้ยปลาสีขาวเต็มเลย <laughs> ปลาที่นี่กินแบบสุภาพนะแบบไม่น้ำกระเด็นอ่ะโยนใกล้ๆก็แบบ ก็ไม่ต้องกลัว
อยู่แรงๆนี้อยู่แรงๆสักทีนึงดิ
นะไม่ต้องโยนไกลก็แบบ ก็ไม่เปียก ปกติวัดอื่นคือต้องโยนไกลๆนะเพราะว่าน้ำจะกระเด็น
เอาให้ลงปากมันดิ
อ้าปากเร็วลูก อ้าปาก โยนใส่ปากใครดีอะ
เออ
ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะคะทุกคน เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ตลาดกันนะคะ <laughs> เราจบ vlog ที่ตลาดนะ ก็คือจบวันในวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ จะ6 โมงแล้ว6 โมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกินว่าจะไปกินบิงซูที่ตลาด <laughs> เจอกันที่ตลาดฮะ โอเคเหมือนอันเนี้ย
ขัดยังขัดยัง
เหมือนข้าวอะเหมือนข้าวปะ มากินราเมงที่ตลาดลุงออม เป็นครั้งแรกที่มากินร้านนี้ ปกติก็เห็นขายอยู่แต่ว่าไม่เคยกิน วันเนี้ยอยู่ดีๆก็อยากจะลองชิมว่าแบบอร่อยไหม แบบ มันดีไหม แต่เห็นเขาเปิดมานานแล้วนะ คิดว่ามันน่าจะอร่อย แล้วก็เพิ่งรู้ว่าคือเขานั่งชั้น2ได้ด้วยแบบไฮโซปะ ฉันเพิ่งรู้ว่าตลาดแถวบ้านมัน ดูจีขนาดนี้นะคะ มีร้านบิงซู มีร้านราเมง มีร้าน แล้วจริงๆคือมีร้านเกาหลีด้วยนะ แบบอาหารเกาหลีแบบ ร้านยอนอะไรอย่างเงี้ย แบบไฮโซมาก แต่ว่าวันนี้ปิด อยู่แถวนี้ก็มาได้นะคะ ตลาดลุงออมเลิศมาก มีแบบยำ
อาหารไทยอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีพวก อาหารทะเลกุ้งเผาปลาหมึกหอยอะไรอย่างเงี้ยมีกั้งด้วยเลิศมาก
อันนี้คือชาชูเมงนะคะ เราไม่ได้สั่งแต่ว่า ขอชิมหน่อย ผมเข้าไปเลยจ้ะ อร่อย เป็นครั้งแรกที่กินร้านนี้เพิ่งรู้ตอนแรกคิดว่าน้ำมันจะเค็มหรือเปล่า ไม่เค็มนะ อร่อยมาก เส้นนะคะ เส้น ฮาจิบังจะสู้ได้ไหม อร่อย จริงๆ เส้นไม่เหมือนฮาจิบัง แต่ว่าคืออร่อย คืออร่อย อร่อยคนละแบบ นี่คืออะไรอ่ะ
มีเย็นสักอย่าง
หมี่เย็น เขาเขียนว่าหมี่เย็นทรงเครื่อง หมี่เย็นทรงเครื่องนะคะ มาชิมกัน เส้นคือแบบอร่อยเหมือนอันเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันเนี้ยมีความแบบ เหนียวหนุบหนับ ชอบ แต่ปกติชอบกินหมี่เย็นอยู่แล้ว อันนี้อร่อยอ่ะ แล้วคือประเด็นอะไร กินขนมหวานตอนแรกอะตั้งใจจะมากินแค่บิงซูเท่านั้นแล้วกลับบ้าน แต่ว่าอ่ะมันอยู่ตรงข้ามกันแล้วมองเห็นว่าคนมากินร้านนี้เยอะเหมือนกันเพิ่งสังเกต ก็เลยมาชิมซะหน่อย เป็นไง กินขนมแล้วมากินของคาว กินอิ่มแล้วค่ะทุกคน คืออิ่มมากนะคะ วันนี้อิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย